คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนอยากจะมาพูดถึงเรื่องของค่านิยมผิดๆที่เราเนี่ยควรเลิกปลูกฝังให้กับเด็กๆ หรือว่ามือใหม่ทุกคนที่กำลังจะมาเขียนโค้ดนะนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะว่ามีเรื่องไหนบ้างนะครับที่เราเนี่ยต้องเลิกเชื่อเลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูสไลด์นะตรงนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะต้องเลิกเชื่อนะครับหรือว่าเลิกปลูกฝังค่านิยมผิดๆในการเขียนโค้ดนะนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าการปลูกฝังค่านิยมผิดๆหรือว่าก็คือ bad practices เนี่ยซึ่งมันก็เปรียบเหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกผิด มันก็จะผิดไปตลอดทาง แล้วก็แก้ไขได้ยากมากในอนาคตนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะครับว่ามีเรื่องไหนบ้างที่เราเนี่ยควรเลิกปลูกฝังให้กับตัวเอง แล้วก็เรื่องที่เราควรปลูกฝังความคิดให้กับตัวเองใหม่นะครับอ่ะก็มาพูดถึงนะครับเรื่องแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องเลิกปลูกฝังค่านิยมความคิดที่ว่าแค่ให้มันทำงานได้ก็พอ เออ นะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ if it works don't touch it นะครับผม ซึ่งค่านิยมนี้เนี่ยมันจะสร้างโค้ดที่ทำงานได้ แต่ว่าดูแลรักษาไม่ได้นะนะครับผมซึ่งมันก็เป็นฝันร้ายของทีมในระยะยาวเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นเรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงก่อนเลย เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะนะครับ ก็ควรเลิกปลูกฝังค่านิยมตรงนี้ให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยนะนะครับ ถ้าเกิดว่าในอนาคตทุกคนอาจจะได้มีโอกาสไปสอนคนอื่นเนี่ย ก็เลิกปลูกฝังเรื่องนี้นะนะครับ ทีเนี้ยเรามาพูดถึงว่าเราจะต้องปลูกฝัง mindset แบบไหนนะครับให้กับเด็กๆน้องๆนะครับหรือว่าคนที่เป็นมือใหม่นะครับอ่ะก็ตามนี้เลยสิ่งที่เราควรปลูกฝังก็คือโค้ดที่ดีเนี่ยต้องอ่านรู้เรื่องแล้วก็ยั่งยืนนะนะครับผมอันนี้จำไว้เสมอก็คือเราเนี่ยเขียนโค้ดเพื่อให้คนอ่านนะครับไม่ใช่แค่ให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ คนที่ต้องมาอ่านโค้ดต่อจากเราเนี่ยต้องเข้าใจมันได้ง่ายนะครับหรือแม้แต่ว่าตัวเราเองในอีก หก เดือนข้างหน้าก็ต้องเข้าใจมันได้ด้วยนะครับผมจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเน้นหลักการ clean code นะนะครับผมอันนี้เราก็ต้องสอนตัวเองนะนะครับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งชื่อตัวแปรอ่าก็คือเป็น meaningful names ที่มันสื่อความหมายนะครับจากนั้นก็คือเรื่องของฟังก์ชันที่ทำหน้าที่เพียงอย่างเดียวนะครับหรือว่า single responsibility แล้วก็เรื่องของการลดความซับซ้อนในการเขียนโค้ดนะอ่านะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องปลูกฝังให้ตัวเอง แล้วก็น้องๆคนอื่นด้วยนะนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยได้ไปสอนคนอื่นนะครับอ่ะจากนั้นมาดูเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องที่สองนะครับอันนี้ก็เราเนี่ยต้องเลิกปลูกฝังค่านิยมก๊อปวางคือทางลัดอ่าซึ่งการก๊อปโค้ดนะครับในยุคสมัยนี้อ่ะไม่ว่าจะเป็นการก๊อปโค้ดจาก เอ ไอ จาก Stack Overflow หรือว่าจากที่อื่นมาแปะโดยที่เราไม่เข้าใจเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดบั๊กที่อธิบายไม่ได้ และก็พลาดโอกาสในการเรียนรู้แก่นแท้ของปัญหานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็สำคัญมากนะครับผมใครที่จะเรียนรู้การเขียนโค้ดเนี่ยแน่นอนว่ายุคเนี่ยมันเรียนรู้ได้ง่ายใช่ไหมแบบเราอยากจะสร้างอะไรขึ้นมา เราก็อาจจะ ให้ เอ ไอ ช่วย gen โค้ดให้ แต่ว่ามันก็จะมีหลุมพรางที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทันระวังนะครับ ก็คือบางคนอาจจะแบบก๊อปมาอย่างเดียว แล้วไม่ทำความเข้าใจโค้ดนะ อันนี้ก็อันตรายมากๆนะนะครับ จริงๆเราใช้ เอ ไอ ได้อันนี้คือไม่ผิด แต่ว่าเราควรที่จะอ่านโค้ดแล้วก็พยายามทำความเข้าใจด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้สิ่งที่เราควรปลูกฝังนะครับ นั่นก็คือเข้าใจในสิ่งที่เขียน อ่ะ อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องเน้นการเข้าใจ why นะครับ หรือว่าทำไม ก่อนที่เราเนี่ยจะก๊อปมาวาง ก็ต้องอธิบายให้ได้ว่าโค้ดส่วนนั้นเนี่ยทำไมมาถึงทำงานได้ แล้วก็ทำไมมาถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือทำไมมาถึงจำเป็นนะครับ จากนั้นเราก็ต้องเรียนรู้หลักการ ดี อาร์ วาย นะครับ หรือว่า don't repeat yourself นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราเนี่ยต้องก๊อปวางโค้ดเดิมๆในหลายที่ในโปรแกรมของเราเนี่ยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันก็คือสัญญาณว่าเราเนี่ยควรสร้างฟังก์ชัน หรือว่า abstraction มารองรับมันนะ อ่า ก็คือเราจะได้ไม่ต้องเขียนซ้ำๆนั่นเองนะครับผม และก็อย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยควรที่จะตระหนักถึงความอันตรายของการก๊อปวางโค้ดนะนะครับ เพราะว่าการก๊อปวางโค้ดโดยที่ไม่ระวังเนี่ยมันก็อาจจะนำมาซึ่งช่องโหว่ความปลอดภัยที่มันจะติดมากับโค้ดด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคนะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราควรปลูกฝังให้กับตัวเองก็คือเข้าใจในสิ่งที่เขียนนะครับ จากนั้นมาดูเรื่องถัดไปนะครับ ก็คือสิ่งที่เราควรเลิกปลูกฝังก็คือเรื่องของการเขียน test ว่ามันเสียเวลา อ่า อันนี้จะบอกว่ามันเป็นหนึ่งในค่านิยมที่อันตรายที่สุดเลยนะทำให้ developer เนี่ยไม่กล้า refactor code กลัวการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้เวลา debug มากกว่าเวลาพัฒนานะครับ อ่า อันนี้อยากให้ทุกคนเลิกเชื่อนะว่าการเขียน test มันเป็นเรื่องที่เสียเวลานะครับ จริงๆเนี่ยมันดีมากๆนะ ทีนี้นะครับสิ่งที่เราควรปลูกฝังให้ตัวเองเนี่ยก็คืออันนี้เป็น mindset ที่แบบต้องมีกับตัวเองเลยก็คือ test เนี่ยมันก็คือเหมือนกับเป็นตาข่ายนิรภัยอ่ะเป็น safety net นะนะครับ เพราะว่า test เนี่ยอันดับแรกเลยคือ test มันช่วยประหยัดเวลานะครับ การเขียน test ไม่ว่าจะเป็น unit test เป็น integration test เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันอาจจะดูช้านะนะครับ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันช่วยประหยัดเวลาในการ debug ได้มหาศาลมากๆนะนะครับผม จากนั้นก็คือ test เนี่ยมันคือเอกสารเลยนะเออมันเป็นเหมือน documentation เลยนะครับ ซึ่ง test ที่ดีเนี่ยมันจะอธิบายได้ว่าโค้ดส่วนนั้นเนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำงานอย่างไรนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายการเขียน test เนี่ยมันจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับโค้ดที่เราเขียนด้วยนะฮะอ่า test เนี่ยมันจะช่วยให้เรากล้าปรับปรุงโค้ดหรือว่าก็คือ refactor โค้ดให้ดีขึ้น โดยที่เรามั่นใจว่าเราจะไม่ทำให้ของเดิมพังนั่นเองอ่านะครับโอเคนะนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ mindset เกี่ยวกับการเขียนโค้ดนะที่เราควรปลูกฝังให้ตัวเองนะครับ ก็เลิกคิดว่าการเขียน test มันคือเรื่องเสียเวลานะฮะ จากนั้นต่อไปนะครับสิ่งที่เราควรเลิกปลูกฝังให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่น ก็คือเลิกปลูกฝังเรื่องของความเร็วนะเออหรือว่าการเน้นความเร็วอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องสนโครงสร้างนะฮะ ตรงนี้จะบอกว่าการที่เราเนี่ยรีบปิดงานนะครับโดยที่ไม่สนใจโครงสร้างหรือว่า architecture หรือการออกแบบที่ดีเนี่ยมันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า หนี้ทางเทคนิคหรือว่า technical debt นั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับสิ่งที่เราเนี่ยควรปลูกฝังให้กับตัวเองก็คือโครงสร้างที่ดีคือรากฐานของความเร็วในอนาคตนะนะครับผม อันเนี้ยเราก็ควรที่จะเข้าใจเรื่องของ technical debt นะฮะ เราก็ต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยทางลัดในวันนี้คือดอกเบี้ย หรือว่าเวลาที่เราต้องเสียเพิ่มนะ แล้วก็เราต้องจ่ายในอนาคตนะนะครับ ยิ่งปล่อยไว้นานเนี่ยดอกเบี้ยก็ยิ่งแพงก็คือแก้ยากขึ้นนะนะครับผม จากนั้นก็คือเราควรเข้าใจเรื่องของการออกแบบพื้นฐานนะครับ ตรงเนี้ยไม่ต้องถึงกับเป็นสถาปัตยกรรมที่มันซับซ้อนนะ แต่ว่าเราควรรู้จักเรื่องของ separation of concerns นะครับ หรือว่า เอส โอ ซี ก็คืออย่างเช่นการแยกส่วน logic ยู ไอ แล้วก็ Data ออกจากกันนั่นเองนะครับผม อ่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราควรปลูกฝังให้ตัวเองนะนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือเลิกปลูกฝังเรื่องของ security ไว้ที่หลัง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะนะครับ ถ้าใครมีความคิดอย่างนี้ เพราะว่าจริงๆเนี่ย security เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ก็ตรงเนี้ยเราควรเลิกคิดอย่างนี้นะว่าอ่ะทำให้มันทำงานได้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาอุดรูรั่วนะครับ ซึ่งค่านิยมแบบนี้อันตรายมาก อันตรายต่อทั้งผู้ใช้แล้วก็ธุรกิจด้วยนะนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ข้อมูลเนี่ยรั่วไหลหรือว่าระบบถูกโจมตีได้นะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่เราควรปลูกฝังให้กับตัวเองก็คือ security คือส่วนหนึ่งของงานเลยนะนะครับ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเรื่องพื้นฐานที่จำเป็นเสมอนะ อย่างเช่นอ่ะ เอส คิว แอล injection นะนะครับ อย่างเวลาเราเขียนโค้ด เราก็ต้องเข้าใจว่าทำไมต้องใช้ prepare statement หรือว่า โอ อาร์ เอ็ม นะครับ จากนั้นก็คือ เอ็กซ์ เอส เอส นะ หรือว่า cross site scripting นะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าทำไมต้อง sanitize input output นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ password hashing นะ อันเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจว่าทำไมถึงห้ามเก็บรหัสผ่านเป็น plain text จะต้องมีการ hash หรือว่า salt ก่อนนะครับผม อันนี้เน้นย้ำเลยนะว่า security เนี่ยมันไม่ใช่ฟีเจอร์ที่จะมาเติมที่หลังนะครับ แต่ว่าเป็น requirement ที่ต้องมีในทุกส่วนของแอปพลิเคชันเลยนะครับ อ่า ก็ตามนี้เลยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องปลูกฝังให้ตัวเองเลยว่า security สำคัญมากๆนะครับ แล้วควรที่จะเป็นพื้นฐานเลยในการเขียนโปรแกรมนะครับ โอเค ทีนี้ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของเลิกปลูกฝังการยึดติดกับเครื่องมือเดียว อ่า นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะนะครับ การที่เราไปคิดว่า อ่า อย่างเช่น React ดีที่สุด พี เอช พี ดีที่สุด หรือว่า MERN Stack คือคำตอบของทุกอย่างเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการปิดกั้นการเรียนรู้ของเราเองนะครับ แล้วก็ปิดกั้นการพัฒนาทางด้านอื่นๆของตัวเราเองด้วยนะนะครับผม จริงๆเนี่ยคือมันมีเครื่องมืออะไรดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็อย่าปิดกั้นการเรียนรู้ของตัวเองนะครับ ถ้าเราสนใจเครื่องมือตัวอื่นเนี่ยเราก็อาจจะลองศึกษาเพิ่มเติมดูก็ได้นะครับผม ทีนี้อ่ะมาพูดถึงสิ่งที่เราควรปลูกฝังให้กับตัวเองนะครับ นั่นก็คือเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับงานอ่า pick right tool for the job นะนะครับ อันเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจนะครับเรื่องของ trade offs นะ ก็คือมันไม่มีเครื่องมือไหนดีที่สุดในโลกนะครับ มีแต่เครื่องมือที่เหมาะสมที่สุดสำหรับบริบทนั้นๆนะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเน้นที่หลักการอ่า principle นะครับ ไม่ใช่เครื่องมือนะฮะ ตรงเนี้ยคือจะบอกว่า framework ต่างๆเนี่ยมันมาแล้วก็ไปนะนะครับ แต่ว่าหลักการอย่างเช่น โอ โอ พี Functional Programming Database Design เอช ที ที พี Protocols เนี่ยมันก็ยังคงอยู่นั่นเองอ่าอันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องเข้าใจเลย เพราะว่ามันก็จะมีในทุกๆ framework นั่นเองนะครับผมโอเคนะอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็นี่แหละเป็นวิดีโอที่อยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะเกี่ยวกับค่านิยมผิดๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เราควรปลูกฝังให้กับตัวเองใหม่นะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับโดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ